นี่พอแพตตี้ได้แล้วพี่น้องหกสามสี่สี่
ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อหวยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าอยากได้ซื้อหวยเด้อพี่น้อง พอแพตตี้ของเฮาเองพี่น้องของพอแพตตี้ นี่ลูกชายเฮาก็มีทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ โอเค สวยไหมเอ่ย สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหลา Channel อีกแล้วเด้อ มื้อนี้ก็สิเข้าในเมืองอีกแล้วพี่น้องสิเข้าหลักแปดเนาะเกือบฮอดสวรรค์พุ่นแหละ สิเข้าไปเอาอ่า ทะเบียนรถเนาะพี่น้อง <laughs> ทะเบียนรถกำลังสิได้เนาะพี่น้อง เอกสารน่ะได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ ส่วนทะเบียนรถน่ะกำลังออกพี่น้องเลย มื้อนี้ก็เลยสิพารถขึ้นไปยิงทะเบียนเนาะพี่น้อง สิเอารถขึ้นไปยิงทะเบียนอยู่หลักแปดเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันว่า มันสิมีขั้นตอนหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เคยอันไปรับแล้วรถคันเก่าหั้นนะก็ เคยไปแล้วครั้งหนึ่งอะนะพี่น้องแต่ว่ารอบนั้นนะสละบ่ได้ไปนำพ่อแพตตี้เนาะแต่รอบนี้สละสิไปนำพ่อแพตตี้ไปกันสองคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ คนน้อยบ่ได้เอาไปนำย่านฝนตกหั้นนะก็เลยให้คนน้อยอยู่นำเอื้อยเพิ่น <laughs> ให้เอื้อยเพิ่นเป็นคนอ่าอยู่นำน้องเนาะ สละก็สิไปพอกับพ่อแพตตี้สองคนเนาะพี่น้อง แดดก็เริ่มออกเด้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่า ระหว่างทางฝนสิตกหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ภาวนาบ่ให้ตกเนาะ ว่าขี่รถอ่าตอนฝนตกนี่ค่อนข้างที่อันตรายเนาะพี่น้อง เดินทางไกลเด้มื้อนี้ ไปไปกับพ่อแพตตี้เนาะพี่น้องพ่อแพตตี้ไปเอารถ ล้างรถไว้แล้วเมื่อเช้านี้ <laughs> ไปรับทะเบียนกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งเด้อ พ่อแพตตี้ทำความสะอาดลูกชายจะไปไหนจ๊ะ
เอาป้ายทะเบียนมันน่ะ ฝนตกหลัดข้าง
เมื่อนี้ ฝนตกหลัดทางโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยสิได้ไปอยู่บ่นี่ เมื่อนี้ล้างรถล้างล่างเนาะพี่น้อง เฮาสิไปรับป้ายทะเบียนเด้อเมื่อนี้ ป้ายทะเบียนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ฝนก็ตกแม่ <laughs> ป้ายทางก็พูนลักแปดพูเป็นหนังสือใหม่ แม่นแต่ว่า เป็นเอกสารใหม่ สมโนครัวบ่ได้เอาติ เอาแค่เอกสารเนาะพี่น้องอ่ะสบายดีแน่พอปติ
สบายดีพี่น้องไปไปเที่ยวกันมื้อนี้
ไปเที่ยวพี่น้องเขาในเมือง เตรียมเตรียมกันนงกันหนอกเนาะออกข้างนอกเขาต้องมีกันหนอก หึอหย่าง ใส่บ่ ไปพี่น้อง ไปกัน
พี่น้อง ตอนนี้สาวหล้าก็มาฮอดเซโนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้อง จากบ้านสาวหล้ามาหาเซโนประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าพ่อแพตตี้ขับรถประมาณเจ็ดแปดสิบเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันคนน้อยมานำหั้นนะ ค่อนข้างสิขับรถไวแหน่เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดวงเวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มาบ่อยช่วงนี้อะ มาเกี่ยวกับอ่าเรื่องรถนี่แหละพี่น้อง หว่างสามเดือนก่อนนี่ก็มาเอาเอกสาร แล้วก็มาฮอดปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง ก็ขึ้นมาติดป้ายทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในคิวเด้อพี่น้อง คิวรถอยู่เซโนค่อนข้างสิใหญ่กว่าอยู่สะหวันนะเขตเด้พี่น้อง ถนนหนทางก็รู้สึกว่าอ่าสะดวกสบายเนาะ ดีกว่าบ้านนอกหั้นนะสิเว้าแล้วก็เข้ามาในเมืองแล้วก็รู้สึกว่าหนทางก็กว้างขวางอยู่เนาะ โดยเฉพาะแถวอันคิวรถ ในคิวรถก็สิมีป้อม อ่า อิหยัง ปั๊ม ปอตอทอเนาะพี่น้อง บ่แม่นป้อมดอก แล้วก็มีเซเว่นเนาะพี่น้อง แต่สาวหล้าบ่ได้แวะเด้อเซเว่น สาวหล้าก็มาได้สองเทื่อแล้วเดะเซเว่น เดินทางเข้าสู่หลักแปดเด้อพี่น้องบัดทีนี้ เพราะว่าบ่อนที่สาวหล้าสิไปยิงป้ายหั้นอยู่หลักแปดเนาะพี่น้อง ต้องไปยิงเองเด้ <laughs> เอารถไปยิงป้ายอยู่หลักแปดเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง อ่า สาวหล้าซื้อรถนี่ซื้อเงินสดเด้อพี่น้อง สาวหล้าบ่ได้ผ่อนเนาะ แต่รู้สึกว่าเลขทะเบียนนี่ค่อนข้างสิออกช้าเนาะพี่น้อง อ่า เกือบห้าเดือนแล้วตอนนี้ ส่วนเอกสารรถน่ะออกตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ เลขทะเบียนนี่รู้สึกว่าออกช้าจนขั้นปานนี้ยัง <laughs> บ่ทันได้ กำลังสิมายิงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจพิเศษเด้อพี่น้อง ถ้าหากอยู่ไทยก็สิประมาณว่า อ่า นิคมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเศรษฐกิจพิเศษ ถนนช่วงนี้ก็สิกว้างแหน่เนาะพี่น้อง เฉพาะช่วงนี้แหละสิกว้าง นอกนั้นก็ธรรมดาเป็นถนนสองเลนปกติเนาะ อ่า เข้าเส้นสะหวันนะเขตก็สิมีต้นไม้เรียงรายแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เว้าถึงการซื้อรถนี่อยู่ฝั่งลาวนี่ซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็เอกสารเลขทะเบียนนี่ค่อนข้างสิได้ช้าเนาะพี่น้อง ขนาดสาวหล้านี่ซื้อสดเลยจ่ายสดเลยยังเกือบห้าเดือน <laughs> ถึงได้เลขทะเบียนเนาะ น้องเขยสาวหล้านี่ซื้ออ่าต่อจากเขาเจ้านะ เขาผ่อนเอาหั้น จนว่าสองปียังบ่ทันได้เอกสารพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องตอนนี้
ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ขนส่งอยู่นี่บ่ อยู่นี่เนาะพี่น้อง เข้าไปในพู้นบ่
นี่แหละ
ฮอดแล้วเด้ออันนี้ก็คือบ่อนอิหยังเกาะ
ก่อน ยืดเอาไป
ยื่นเอาป้ายทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นขนส่งบ่ ขนส่งโยธาขนส่งบ่ นี่ฮอดแล้ว เอาทะเบียนไปยื่นบ่ เอาเอกสารตัวนี้ไปยื่นบ่ เราเอาเอกสารนี้ไปยื่นเนาะพี่น้องเนาะ เดือนสิบสองบ่ แต่แต่ของเรานี่ฮอดแล้วเด้เนาะ
ไป
ของเรานี่เนาะฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้ว
ป้ายเรานี่ฮอดแล้วแม่นบ่
ฮอดแล้ว
อันนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะพี่น้อง บ่อนจับป้ายพี่น้อง เสียค่าติดป้ายแสนซาวเนาะพี่น้อง ปีกะปีสองปีที่แล้วนี่แปดสิบ ปีนี้แสนซาวเด้อพี่น้อง แม่นบ่ ปีไปยื่นแล้วเนาะพี่น้อง มีคนอยู่ได้มาเอานี่พี่น้อง คิดว่ามีแต่สละมีหลายคนอยู่ที่มายื่นป้ายทะเบียน อืม ของสละได้แล้วเนาะแสนซาวพัน
นี่ละ แม่ ฉันได้เขาไปทำงานเดือนสิบสองถูก เสียเงินไว้เป็นจะกินได้นามัย อันนี้จะได้ยินรถ ตอนยังบ่มา เดี๋ยว เกิดเดือนสองเขาก็มาวันเดือนเจ็ด
ป้าก็มา เรื่อยๆเด้อพี่น้อง
เสียโนลูกค้า
อ้าว
ประชาชน
ประชาชนเนาะ เขาเจ้ามาทีหลังได้ก่อนพี่น้อง เฮามาก่อนยังบ่ได้อยู่ ติดป้ายแล้ว
ไอ้เป็นยิ่งเลย
มาอีกหนึ่งคันพี่น้อง ประชาชนมาเรื่อยๆมาใส่เลขทะเบียนกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้เสร็จแล้วมาทีหลังได้ก่อน <laughs> มาทีหลังหมู่ได้นี่แต่ได้ก่อนหมู่ คันนี้ก็มาติดป้ายทะเบียนคือกันพี่น้อง วีโก้ ติดป้ายทะเบียนเหมือนกัน
นั่นบ่ฮอดบ่ มันบ่ได้เดือนนี้เดือนที่สองเลย
จิ เอามันคือหอดพุ่น
บ่ฮู้นะ เอ้า ไม่น่าโดน
ข้าวบุญจันทร์ได้แล้วนะจ๊ะ นี่พอพิตี้ได้แล้วพี่น้องหกสามสี่สี่
ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อหวยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าอยากได้ซื้อหวยเด้อพี่น้อง พอพิตี้ได้อันดับที่สาม
และรางวัลที่หนึ่งสิออก
แม่นบ่มาดู
นางบุญมี
ป้ายเลขทะเบียนใหม่ของสละเด้อพี่น้อง
รถใหญ่เด้อ
สวรรณเขตยพหกสามสี่สี่เนาะพี่น้องนี่ เลขทะเบียนสวยไหม รุ่นโศกได้เด้อพี่น้องผู้ใดมักแต่สละบ่มัก <laughs> สละบ่มักลิ้นรุ่นโศก อ่ะเอาไปให้เพิ่น เอาไปให้เพิ่น แล้วแล้วพี่น้อง ต่อต่อของพอปติมัน ได้เลขทะเบียนแล้วพี่น้องรถกระบะ ของเฮาเองพี่น้องของพอแพตตี้ นี่ลูกชายเฮาก็มีทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ โอเค สวยไหมเอ่ย <laughs> ไปยืนใกล้ๆดู อืม ไปกลับบ้านกันมาที่นี่พี่น้อง แป๊บเดียวอยู่เด้ คะแนนทะเบียนออกแล้วก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เลขทะเบียนออกเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านเฮาได้ เก็บเอกสารบัดนี้ เป็นจังได ความรู้สึก
โอเค
โอเคเนาะรอมาจากเดือน
เดือนเจ็ด ห้าเดือน
อืมเขาซื้อเดือนสอง
เออ เดือนเจ็ดเดือน
โอ้สี่เดือนหาเดือนเลยเนาะ
ห้าเดือน
กว่าสิได้พี่น้องเลย สี่เดือนหาเดือนเลยแหละ อืม โอเค กลับบ้านเฮาบัดนี้ โอเค พี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาติดป้ายทะเบียนเสียค่าไอ้บริการ แสนซาวเนาะพี่น้องเนาะแสนซาวก็ประมาณ เท่าใด
สองร้อย
สองร้อยเนาะตีไปว่าสองร้อยร้อยประมาณร้อยเก้าสิบ อ่าสองร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ สิกลับแล้วเด้อพี่น้อง โอเคสลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาแน่สบายดี สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีแน่ กลับบ้านกันบัดนี้พี่น้อง โอเคพี่น้อง ฮอดบ้านแบบปลอดภัย นี่มาพร้อมกับเลขทะเบียนใหม่ๆสวยๆ นี่ เฮาเฮาอันเดินทางจากชั่วโมงไอ้
ไปสมงมาสมง
ไปชั่วโมงหนึ่งมาชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องจักกิโล
สิบกว่า
<laughs> ฮะ
มันหกสิบกว่าโล
ประมาณหกสิบบ่ ทั้งไปทั้งกลับร้อยไป <laughs> แล่นรถจักอันเท่าใดแล่นรถเท่าใด
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ข้อยเบิ่งในแปดสิบนี่หลายนะ
ตอนมา
<laughs>
แปดสิบเนี่ย
นี่แหละเด้อพี่น้องได้ครบเลยเด้อเอกสารก็ได้แล้ว ทะเบียนก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า ดูแลอย่างดีเลยรถคันนี้ย่านเขามายืมอีก <laughs>